อืม เอาอีกแล้ว นี่ฉันหายไปนานอีกแล้วเหรอตั้งสองสัปดาห์เนี่ย แหม มันยุ่งนะครับ มันยุ่งครับ ขออภัยนะครับ โอเค ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมบอสซี่โรส เซอร์เอาแค่นี้พอแล้วกันนะ โอเค ให้หายแบบอยาก <laughs> นะครับผม โอเคครับ ก็ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าเว็บไซต์ NIKKE นั่นเองนะครับก็ ผมจะมาดูนะฮะ เพราะว่ามันมีจดหมายถึงผู้บัญชาการของปี สองพันยี่สิบห้า ก็จะมาอ่าน patch note นั่นแหละว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้างนะครับ ผม ไม่ได้ทำคลิป NIKKE นานละนะครับ ก็เลยอยากจะมานั่งอ่านนะครับผม แล้วก็เผื่อใครยังไม่รู้เนี่ยก็มาให้ดูกันนะครับว่ามีประกาศอะไรบ้าง เรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยดีกว่านะครับผม เพื่ออีกอย่างก็คือไม่รู้จะลงคลิปอะไรด้วยนะฮะ <laughs> คลิปภาคก็ยังไม่ได้แปลนะครับผม ต้องไปนั่งแปลเขียนบทก่อนนะครับ มันจะได้ภาคสะดวก โอเคนะฮะ โอเคมา เรามาดูเลยว่า <laughs> จริงผมไม่ได้อู้นะฮะทุกคนนะ ช่วงนี้งานเยอะจริงนะฮะ อืม โอเคมา เรามาดูดีกว่าว่าอัปเดตของเกม Goddess of Victory nikke เกมสุดรักของผมนั้นอัปเดตของเดือนมกราปี สองพันยี่สิบห้า หรือปีใหม่นั่นเองนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างมาดูกันดีกว่านะครับผม มาใครที่อ่านแล้วก็ปิดคลิปไปเลยครับ ผมแค่อยากมาทำเฉยๆนะ <laughs> อันนี้นะครับผม แล้วก็มานั่งนั่งดูรับฟังด้วยกันนะว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้างนะครับผม ผมก็จะมาอ่านแล้วสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับ สวัสดีครับเหล่าผู้บัญชาการทุกท่าน ผม ฮาฮองฮอง ฮังยูซักฮันยูซักโย ผมอ่านผิดขออภัยนะผมอ่านผมอ่านชื่อเขาผิดขออภัยนะ <laughs> ใช่เปล่าวะเออจริงๆมันอ่านว่าคุณยองซุกโยนะครับทุกท่านอ่านเป็นคนไทยเลยผม director ของเกม Goddess of Victory nikke นั่นเองนะครับผม บทใหม่ของปี สองพันสิบห้า ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ผมขอขอบคุณสำหรับผู้บัญชาการทุกท่านจากใจจริงสำหรับความรักและการสนับสนุนของ Goddess of Victory nikke ตลอดทั้งปีที่ผ่านมานะครับ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่เต็มไปด้วยความสุขและชัยชนะในทุกๆครั้งทุกๆวัน ยินดีต้อนรับสู่จุดหมายจากผู้พัฒนาฉบับแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ผมขอให้ โอกาสนี้แบ่งปันข้อมูลสำหรับเกี่ยวกับปรับปรุงแผนการสำหรับ ปีนี้อย่างสั้นๆนะครับ ผมมองว่าก็จะสั้นนะฮะ เอ้ยเออเออแต่มันสั้นจริงๆนะทุกคนนะ ก็คลิปนี้มานั่งอ่านให้ฟังนะครับอืมมาเรามาดูกันอย่างแรกนะครับที่เขาอัปเดตก็คือจะมีระบบการกลับมาจำหน่ายชุด costume นะก็คือเอาชุด costume เก่าที่ใครหลายคนเนี่ยเคยจะเติมนะแต่เติมไม่ทันแล้วตอนนั้นพลาดไปก็จะเอากลับมา rerun ใหม่ ก็จะเริ่มต้นในการเอาชุดเอ่อ maid จอมวายร้ายนะครับของเดรกมาก่อนเลยแม่แต่ผมทันเจ๊อยู่นะครับเจ๊โรซาน่าผมนะครับผมไม่พลาดอยู่แล้วคือเห็นปุ๊บ เติมเลย <laughs> นะครับผมเราตั้งใจที่จะมอบประสบการณ์ที่เกินคาดคาดคาดความความคาดหวังเลยลิ้นผันนะครับผมไม่ได้อ่านนานและตอบแทนความอดทนของทุกคนอย่างดีที่สุดครับนะครับผม โอเค เรามาดูการปรับปรุงความสะดวกสบายในการเล่นกันบ้างนะ อันนี้น่าจะเกี่ยวกับการเล่นนะครับ โอเค การปรับลดความเหนื่อยล้าของการจู่โจมยูเนียน อ่า นะครับผม อืม อันนี้เขาก็จะปรับใหม่ เรามาดูกันว่าเขาปรับอะไรบ้าง เราได้รับข้อเสนอแนะว่าการอัปเดตโหมดยากของการจู่โจมยูเนียนนั้นทำให้ผู้เล่นรู้สึกเหนื่อยล้ามากขึ้น เนื่องจากความพยายามยากขึ้นเพิ่มขึ้นนั่นเอง เพื่อมอบประสบการณ์การเล่นที่ผ่อนคลายยิ่งขึ้นสำหรับผู้บัญชาการ เราจึงได้เตรียมการปรับเปลี่ยนดังต่อไปนี้ ลดจำนวนด่านในโหมดยากจาก สิบ เหลือแค่ สาม ด่าน โอ้ ลดไปเยอะเหมือนกันนะ โอ้ เฉพาะโหมดยากนะผม เฉพาะโหมดยากนะ เพราะว่า เอ่อ แต่ตอนที่ผมเล่นโหมดยากจริงๆตอนนั้นก็คือ น่าจะเล่นครบอยู่เปล่า หรือว่าไม่ทันก็ไม่รู้นะ มันน่าจะยากไปนะ ถ้าผมจำไม่ผิด เล่นประมาณปลายๆของ เอ่อ มีเสียงรบกวนขออภัยนะทุกคนนะ ตอนนู้นนะครับ ที่ ที่ผมได้เล่นไปเนี่ย ของโหมดยากของยูเนียนนะครับผม มัน มันเล่น น่า น่าจะเล่นไม่ทันนะ คนในยูเนียนช่วยกันตีไม่ทันนะครับ ยูเนียนเลยปิดไปก่อน ก็เลยไม่รู้ว่ามี สิบ ด่านนะครับ โอ้โห อันนี้ก็ถือปรับใหม่จนเหลือ สาม ด่านแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผม เปลี่ยนวิธีการหักจำนวนครั้งที่เล่นนะครับ อืม หลังจากที่การโจมตีครั้งสุดท้าย จำนวนครั้งที่สามารถเล่นได้จะไม่ลดลงอีกต่อไป การปรับนี้จะเริ่มใช้ตั้งแต่การโจมตียูเนียนในครั้งต่อไป อ๋อ ก็คือครั้งหน้าที่จะอัปเดตนะครับผม ไม่รู้อัปเดตหรือยังนะ อันนี้ไม่รู้ อันนี้ patch note เก่าหรือเปล่า เพราะว่าผมเห็นเพิ่งจะเอาลงมาเองมั้ง ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ อืม เพิ่งเอาลงมาแล้วครับผม โอเค ทางเพจ เอ่อ NIKKE Thailand นะครับ อืม นะครับ ติดตามไว้ทุกคนติดตามไว้ เดี๋ยวผมทิ้งใน description ให้นะครับ อืม พลังชีวิตบอสในรอบสุดท้ายนั้นจะไม่มีที่สิ้นสุด อ่า Infinity เหรอ อย่าบอกว่าจะมีการ อันนี้หรือเปล่า โอเคครับ ตรงนี้ผมขอเสริมนิดนึงนะครับ ผมคิดว่าอันนี้เป็นแค่ทฤษฎีนะทุกคน ผมคิดว่ามันน่าจะคล้ายๆกับ เอ่อ การโจมตีเดี่ยวหรือเปล่า ที่แบบว่าเขาจะมีให้เราแก้ตัว สาม ครั้งนะ เพื่อเก็บสะสมแต้มนะครับ แล้วพอเราติดอันดับเนี่ย ก็จะมีได้เป็นเพชรหรือไม่ก็กรอบรูปอย่างนี้หรือเปล่าครับ ก็ไปรอลุ้นกันไปว่าทางทีมงานเขาจะให้รางวัลเป็นยังไงนะครับ อืม ผม แต่ผมคิดว่าน่าจะมีการเก็บสกอร์กันแน่นอนครับ ขอค่อยว่ากันประมาณเดือนกุมภานะครับ อันนี้ระบบนี้เดือนกุมภา เราหวังว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะช่วยลดความเหนื่อยล้าในการจู่โจมยูเนียน และเรายังจะคงรวบรวมความคิดเห็นจากผู้เล่นเพื่อปรับปรุงอย่างรวดเร็ว หากมีสิ่งใดที่จำเป็นต้องแก้ไขเพิ่มเติมครับ นะครับ ก็เวลาเขามีให้ทำแบบสอบถามก็อย่าลืมเข้าไปทำกันนะครับ ได้ตั้ง สามร้อย นะ แล้วก็ไม่ได้เสียเวลาเยอะขนาดนั้นนะครับ อย่างต่ำก็ประมาณไม่ถึงสิบนาทีหรอกครับ เราตอบคำถามแป๊บเดียวนะครับ นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมาก เวลาเขาอยากให้แสดงความคิดเห็นอะไรอย่างนี้นะ ผมก็แสดงไปตลอดนะครับ ช่วงนี้กาชาเกลือมากเลยครับ ปรับเรทหน่อยได้ไหมครับ <laughs> รู้สึกเกลือจังเลยนะ <laughs> โอเคมานอกเรื่องแล้วต่อต่อ ฟีเจอร์ความสะดวกสบายในโหมดแคมเปญ โอ้โห นี่ครับ อันนี้น่าจะเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ ผมคิดว่าที่เพิ่งเริ่มเข้ามาเล่นและรู้จัก NIKKE นะครับ โดยการ ได้ได้เห็นจากเอ่อ YouTube เอยหรือว่าโซเชียลมีเดียหรือว่ามาจากฝูงเฟื่องฝูงเฟื่องอะไรวะ ฝูงเพื่อนนะครับอืมในหมู่ฝูงฝูงฝูงอะไรอะในหมู่ เพื่อนอะอะนะครับจะพูดให้มันยากทำไมวะเนี่ยโอเคนะครับฟีเจอร์ความสะดวกสบายการเล่นแคมเปญนะครับได้ฟีเจอร์ต่อสู้ด่วนนะครับโอ้มีมีแบบรัดแล้วนะครับมีการแบบต่อสู้รัดแล้วนะแคมเปญเป็นแกนหลักของการเล่นเกมเป็นเนื้อเรื่องสำคัญของ NIKKE จะเปิดใช้งานฟีเจอร์ต่อสู้ด่วนในบางด่านเท่านั้นอ๋อ ก็ก็ดีนะผมว่าดีนะเออถ้าประหยัดเวลาเออระบบเนี้ยควรเพิ่มเข้ามานะครับเพราะว่ามันจะได้ประหยัดเวลาของผู้ผู้ผู้บัญชาการเรานะครับอืมจะได้ไม่ต้องแบบสู้เรื่อยๆเรื่อยๆคือให้ไปสู้เฉพาะเอ่อด่านที่จะต้องอ่าเข้าเนื้อเรื่องหลักอ่ะอ่ะเข้าเข้าฉากอ่ะเข้าฉากเข้าฉากเนื้อเรื่องอ่ะเออแบบนั้นอ่ะดีดีนะครับผมเออระบบนี้ดีดีครับน่าเอาเข้ามานะครับจะรอติดตามครับผมโอเคต่อไปก็เป็นอัปเดตระบบการเล่นเกมนะอืม Roadmap การอัปอัปเดตเกม gameplay อ๋อโอเคต่อต่อนะครับ เพื่อมอบประสบการณ์การเล่นที่หลากหลายนะครับผม และน่าดึงดูดยิ่งขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ เรากำลังพัฒนาหาฟีเจอร์ใหม่ และปรับปรุงฟีเจอร์เดิมให้ยิ่งให้ดียิ่งขึ้น Arena Champion นะครับมมีนาคมนี้นะครับโหมด Arena แบบจำลองที่ผู้บัญชาการซึ่งมีอันดับสูงสุดใน Arena พิเศษ จะได้เผชิญหน้ากันในรูปแบบการแข่งขันแบบทัวร์นาเมนต์โอ้ มีระบบทัวร์นาเมนต์มาแล้วครับผมนะครับผมก็อยากจะเข้าไปรอดูเหมือนกันเชียร์นะครับว่าใครชนะ คนเติมเยอะชนะครับผม เราอยู่ ไม่ต้องไปดูอะ <laughs> ดูอยู่ข้างสนามพอนะดูผ่านทีวีนะ <laughs> นะครับอัปเดตการเล่นเกมบนพื้นผิวนะครับ ช่วงกลาง ไตรมาสที่สอง ร่วมผจญภัยผ่านแผนที่ ทรี ดี กับสมาชิกทีม เอส ดี นะครับ ทีม เอส ดี พร้อมปกป้องฐานของคุณใน gameplay แบบจำลองใหม่นี้ อืม โดยแผนที่จะค่อยๆขยายออก เมื่อเวลาผ่านไปเพิ่มทางเลือกในการเล่นที่หลากหลายมากขึ้นอัปเดต อัปเดตการเล่นเกมบนพื้นผิว อืม อืมน่าอันนี้น่าอันนี้น่าสนใจนะครับผม การปรับปรุง การปรับปรุง การปฏิบัติการร่วมนะครับ อืม ปรับปรุงใหม่แล้วช่วง ช่วงกลางไตรมาสที่สอง ถึงไตรมาสที่สามนะครับ เราจะปรับปรุงระบบจับคู่ผู้เล่น ปรับเปลี่ยนโครงสร้างรางวัลในการปฏิบัติการร่วมนะครับ อืม มีการน่าจะมีการเพิ่มรางวัลเข้ามานะครับผม ฟีเจอร์ใหม่ในการจู่โจมเดี่ยวนะ อันนี้ อันนี้ อันนี้แบบโซโล่นะครับ จู่โจมเดี่ยวนะครับ อัปเดตในไตรมาสที่สามนะครับ การจู่โจมเดี่ยวแบบ แบ่งฤดูกาลที่มีให้เล่นมาสักพักแล้ว อืมกำลังจะได้รับการอัปเดตใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ผู้เล่นได้มีโอกาสรับกรอบโปรไฟล์อีกครั้ง และอ๋อ อาจจะเอาอันเก่ามาหรือเปล่าอย่างนี้นะผม อืม แล้วก็ตุ้นใช้ตัวละครที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น เรากำลังเตรียมฟีเจอร์ใหม่สำหรับการจู่โจมเดี่ยวที่มีชื่อว่า Hell of Honor เฮ้ย ชื่อชั่วคราวนะ อ๋อ เป็นชื่อชั่วคราว ชื่อชั่วคราว ยังยังไม่ใช่ชื่อเต็มนะ ชื่อจริง โอเค อัปเดตคลังบันทึกอีเวนต์นะครับ เช่นเดียวกับปีที่แล้ว เราเก็บรวบรวมอีเวนต์ต่างๆ ลงในคลัง อ๋อ อันนี้จะเกี่ยวกับอ่า เอ่อเนื้อเรื่องคลังบันทึกเผื่อใครที่อยากเสพบรรยากาศเนื้อเรื่องก็ไปอ่านย้อนหลังได้นะครับผมซึ่งผมก็ข้ามมาหลายอีเวนต์เหมือนกันถ้ามีเวลาก็จะไปนั่งอ่านนะครับผมน่าจะได้อ่านอีกทีก็ประมาณอายุสี่สิบนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรทำแล้วนะครับนั่งอ่านก่อนก่อนก่อนตุยแล้วกันนะครับผมพูดเหมือนคนแก่แต่ยังไม่แก่นะครับผมล้อเล่นนะฮะ แผนการอัปเดตเนื้อเรื่องนะครับการอัปเดตเนื้อเรื่องหลักสำ สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ไม่รวมอีเวนต์นะครับอันนี้นะครับผมในแผนมีดังนี้นะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยสามห้า สามหกจะมานะครับอืมแล้วก็เนื้อเรื่องเสริมเนี่ยจะมาเมษาส่วนเมษาเนี่ยก็จะมาโอ้มาพร้อมกันเลยนะครับเมษานี่มีทั้งหลักและเสริมนะครับสามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบนะครับ โอ้เนี่ยเออเออเขาน่าจะบอกบอกแปลนอย่างนี้ผมจะได้เอ่อเตรียมตัวได้ถูกนะครับว่าเนื้อเรื่องจะเข้าประมาณไหน อืมก็โอเคกรกฎานี้สามเก้า สี่สิบมานะครับอืมก็ให้ทีมงานได้พักผ่อนบ้างนะครับถ้าทำรัวๆอย่างนี้ก็นะครับเขาแบ่งทีมงานก็สู้ๆทีมงานเป็นกำลังใจให้ทีมงานครับต่อไปครับผมโอเคก็มีประมาณนี้ครับเนื่องจาก หากสถานการณ์อำนวยในช่วงครึ่งปีหลังนี้เรากำลังพิจารณาเพิ่มเนื้อเรื่องเสริมอีกหนึ่งเรื่องแม้ว่าแผนนี้ยังไม่แน่นอนแต่ทีมทีมเขียนเนื้อเรื่องก็มุ่งมุ่งมั่นอย่างเต็มที่เพื่อเป้าหมายนี้เราขอขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและการรอคอยตื่นเต้นไปพร้อมกันนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเนื้อเรื่องในโอกาสครบรอบสามปีนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษมันจะเป็นเนื้อเรื่องที่น่าติดตามและถูก สร้าง สร้างสรรค์อย่างดีดังนั้น โปรดรอติดตามNIKKEใหม่ๆและการอัปเดตเนื้อเรื่องที่น่าตื่นเต้นทั้งหมด ที่เรามีให้ในปีนี้ด้วยนะครับสรุปเลยจดหมายจากนักพัฒนาฉบับนี้จะได้ระบุ การอัปเดตหลักและแผนปรับปรุงที่เรามีในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า จุดประสงค์ของมันคือเพื่อเสริมสร้างการสื่อสารกับเหล่าผู้เล่น ของเราแต่เนื่องจากแผนนี้เป็นแผนระยะยาวอาจมีการเปลี่ยนแปลงตารางเวลาและเราขอขอบคุณสำหรับความเข้าใจของคุณครับ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและความรักอย่างผู้บัญชาการทุกท่าน ที่ทำให้ Goddess of Victory nikke ได้เติบโตอย่างต่อเนื่องเราจะยังคงรับฟังความคิดเห็นของคุณและทำงานอย่างหนัก เพื่อปรับปรุงเกมให้ดียิ่งขึ้นครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในปีใหม่นี้ขอขอบคุณจากใจจริงอีกครั้งด้วยครับ ทีมผู้พัฒนาและทีมปฏิบัติการ Goddess of Victory nikke Black แล้วก็ NIKKE ทีมล็อบบี้คลังรับสมัครนะเอาไม่ใช่นะก็สรุปเลยก็ก็จะมีระบบที่น่าสนใจถ้าสำหรับผมเนี่ยระบบที่น่าสนใจนี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับการอำนวยความสะดวกในการเล่นอันนี้อันนี้อันนี้ก็รู้สึกว่าทำให้สบายขึ้นนะครับผมแต่ที่ผมชอบเลยก็คือนะครับคนใครไปเสนอความคิดเห็นอันนี้ผมชอบมากเลยอะ ได้แบบเพิ่มฟีเจอร์ต่อสู้ด่วนในแคมเปญโหมดหลักนะครับเออดีมากเลยเพราะว่าผมจะได้แบบ เสพเนื้อเรื่องนะครับอย่างอย่างเดียวนะเพราะว่าเวลาเคลียร์เคลียร์ด่านจะได้เคลียร์ไวๆนะครับเพราะว่าบางทีก็ไปไปทำอย่างอื่นนะครับมัน มัน มันไม่มีเวลาขนาดนั้นมันกินเวลามากเกินไปนะครับได้ประหยัดเวลาหน่อยนะครับผู้บัญชาการต้องรวดเร็วนะ <laughs> นะครับผม เพราะอ่านเนื้อเรื่องเดียวนี่ก็กินนานแล้วนะครับก็เข้าใจคนทำเนื้อเรื่องอยู่นะครับผมแต่ก็ประหยัดเวลาการเล่นหน่อยก็ดีนะครับผมก็ผมชอบระบบนี้ครับฟีเจอร์เนี่ย ต่อสู้ด่วนของ เอ่อในโหมดแคมเปญนะครับ เพิ่มเข้ามานี่ถือว่าดีมากครับ อืม ดีดีดี แล้วก็นี่คือรายละเอียดเอ่อ เกี่ยวกับอัปเดตเนื้อเรื่องนะครับ จะเข้าแต่ละเดือนนะครับ ก็ ลองเข้ามาดูมาอ่านกันได้นะครับทุกคน ใครใครทักมาว่าเจพูดเลย ก็สรุปเลยก็มีประมาณนี้นะทุกคนนะเท่าที่ผมอ่านไปนะครับ คือผมมาอ่านให้ฟังแบบกระตุกกระตักนะ ถ้าใครคันคันหูนี่ก็มานั่งอ่านเองแล้วกันนะ <laughs> แล้วผมผมก็อยากมาดูนะว่ามีอัปเดตอะไรบ้าง เพราะว่าเพิ่งนึกได้เออเรานั่งอ่านไปด้วยเออเราอัดคลิปไปด้วยเลยดีกว่าเผื่อจะ เอ่อมีคนดูหรือเปล่าอย่างนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะลองลองมาดูดูนะโอเคครับก็ฝากไว้ที่เท่านี้ครับก็อย่าลืมมาเล่น NIKKE กันเยอะๆนะทุกคนนะอืมนะครับ เนี่ย Goddess of Victory รอทุกคนอยู่รอผู้บัญชาการใหม่ๆเข้ามานะครับส่วนผมเป็นผู้บัญชาการที่ยศสูงแล้วก็ จะรอรับต้อนรับทุกคนแล้วกันนะครับโอเควันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนะครับอืม แล้วเจอกันนะครับชาวกุหลาบ อืมฮึม